รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล คุณบัญชาขนาดเต็มตัวกิจกรรมในชุมชนหลายที่ตัดสลับเร็ว ซ้อนตัวอักษรภาษาไทยลายแทงชุมชน และซ้อนอักษรภาษาอังกฤษ by B Time ตราสัญลักษณ์ผู้สนับสนุนรายการ สนับสนุนโดย กทปส ทะเลทอดยาว ผืนนาสีเขียวมีป้าย เกาะกกระยอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม B Times ในลายแทงชุมชนนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่าชาวระยองเองยังบอกเลยครับว่านี่น่าจะเป็นที่นาผืนสุดท้ายของเมืองอุตสาหกรรมที่คนทั่วประเทศรู้จักจังหวัดระยองนั่นเองครับมาที่นี่เพราะมีวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้เป็นต้นแบบสำคัญผมกำลังอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพชุมชนเกาะกกตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับศูนย์แห่งนี้มีวิธีบริหารจัดการกันแบบไหนจนได้รางวัล เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบคนทุกที่เนี่ยขนาดไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมใกล้ๆเคียงจังหวัดยังต้องเดินทางมาที่นี่เหมือนผมเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วเราจะไปดูกันครับว่าทำไมน่าสนใจขนาดนั้นตามผมมาครับ
พื้นนาสีเขียวมีหมู่บ้านล้อมรอบ พื้นที่วิสาหกิจชุมชนเกาะกก มีเล้าเลี้ยงไก่ เครื่องเล่นเด็กและซุ้มทางเข้า
ศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาชุมชนเกาะกกนะครับเดินเข้ามาปั๊บโอ้เจอนั่นไงประธานวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับสวัสดีครับพี่สำราญครับ
สวัสดีครับพี่บัญชาคุณบัญชาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สำราญครับสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
โอ้ผมนานๆทีกว่าจะได้มาถึงระยองเขาบอกว่าที่นี่เกาะกกเนี่ยน่าสนใจ
ครับ ครับ
อย่างแรกเขาบอกว่าโอ้โหเป็นเป็นที่ที่นาเกษตรกรผืนสุดท้ายของจังหวัดอุตสาหกรรมอย่างระยองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
และที่สำคัญคือเกาะกกเนี่ยกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนตัวอย่าง
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับภาพรวมของการเป็นวิสาหกิจชุมชนเกาะกกตรงนี้ครับ
ถ้าย้อนไปสักสี่ห้าปีที่แล้วอ่าสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราเราเองก็เป็นเอ่อก็กลุ่มอาชีพเล็กๆที่มีคนทำกิจกรรมอยู่ไม่กี่คนหรอก
อ่ะย้อนไปสี่ห้าปีครับ ครับ อ๋อ
หรือว่ามีหลายกลุ่มแต่ก็ต่างคนต่างทำ
ครับ
กระจัดกระจายกัน
อืม
ทีนี้พอมีการแบ่งแยกเทศบาลแบ่งแยกชุมชนเนี่ยก็มีการจัดตั้งชุมชนขึ้นมาใหม่
อ๋อครับ
เราก็เรามาดูว่าแล้วในพื้นที่เราเนี่ยมันมีอะไร
ครับ
เราไม่อาจจะไม่ได้ติดทะเลอาจไม่ได้ติดภูเขาอาจจะไม่ได้ติดน้ำตกแต่
นั่นสิ
แล้วอะไรอยู่ใกล้บ้านเราบ้างเรามีคลองน้ำไหลผ่าน
คลองน้ำ
มีพื้นที่การทำการเกษตรในอดีตพื้นที่ตรงนี้ทำนาทุกบ้านก็เลยมองว่า เฮ้ยอยู่กลางอุตสาหกรรมอยู่กลางเมืองใหญ่ๆเนี่ยเราทำนาแบบญี่ปุ่นกันไหมประมาณว่า
ครับ อืม อ่า
อาจจะต้อง local to global เราใช้คำนี้นะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็คืออนุรักษ์
อ่า
อาชีพดั้งเดิมไว้แต่ว่า
อ่าฮะ
ทำอย่างไรถึงจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เยอะๆหรือ
อืม
เอ่อมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งออกได้หรือสามารถอยู่ในตลาดพรีเมียมได้ประมาณนั้นอาจจะต้องสร้างมูลค่าเพิ่มจากสิ่งที่เรามี
ครับอืม
ข้าวไปทำอะไรได้บ้างนอกเหนือจาก ขายเป็นกิโลกิโลหรือแค่เอาไปบริโภคหรือสมุนไพรที่เรามีอยู่เยอะๆเนี่ย
เออ ครับ อา
นอกเหนือจากทำลูกประคบแบบกลมๆก้อนกลมๆเนี่ยนะฮะ
ใช่อา
ไปทำอย่างอื่นที่มันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มแบบสินค้าออกแนวแนวพรีเมียมหน่อยได้ไหมนะ
อ๋ออะฮะ
ก็เลยออก เป็นหน้าตาสินค้าที่เราได้เห็นกันว่าโอ้มันสามารถ
อา ครับ อืม
เปลี่ยนวิธีคิดได้นะครับคนเราอาจจะเอาก็เรียกว่าเอาจุดแข็งมาเป็นจุดขายสามารถสร้างอัตลักษณ์เป็นเป็นของตัวเองได้ครับ
อะฮะ ครับ อ๋อ ครับ พี่สำราญคิดเองหรือมีคนมาช่วยคิด
มีหลายภาคส่วน
มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเลยไหมสำหรับที่ตรงนี้
สิ่งแรกเลยคือต้องหาผู้นำหรือหาคณะทำงานให้ได้ก่อนมันจะไม่ยั่งยืนถ้าเกิดมีคนมาคิดแทนเราในบางเรื่องนะวันนี้เราคิดเอง
อ๋อ อืม
แต่สิ่งที่เราบางอย่างเราไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยเราขาดอะไรเราก็ไปขอความช่วยเหลือจากนั้น
อ๋อ อะฮะ
มหาลัยอาจจะมีองค์ความรู้มีนักวิชาการมี
ครับ
สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เนี่ยวเนี่ยฮะ
เออใช่
มันมาช่วยเราได้หลายโครงการ
อ๋อ
นะครับแล้วสินค้า
อะฮะ
รวมถึงไปนั่งอยู่ในตลาดที่พรีเมียมนิดหนึ่ง
ครับ อืม
คือร้านกาแฟเบอร์หนึ่งของประเทศตอนนี้เราไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว
ผลงานอะไรที่ทำให้เราไปขึ้นแท่นเป็นชุมชนตัวอย่าง
คือเป็นเรื่องของวิธีคิด
อา วิธีคิด
การสร้างการมีส่วนร่วม
ครับ
แล้วก็ไม่ได้แบ่งแยกใครเป็นใคร วันนี้เราไม่ได้ทำแค่วิสาหกิจชุมชนที่ผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายเราทำมากกว่านั้นก็คือทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วย
อ๋อ ศูนย์การเรียนรู้ด้วย
ทำเรื่องของการแบ่งปันเรื่องของ circular ที่เขาเรียกว่า
อืม
circular economy เนี่ยแหละอ่าคือในระดับชุมชนก็คือ
Circular Economy อ๋อ อะฮะ
ทำอย่างไรก็ได้ให้มันพอมันจบแล้วมันกลับมาวนเริ่มนับหนึ่งใหม่
อยู่กับเรา
อยู่กับเรา
อ๋อ
ที่นี่เรามีทฤษฎีห้าปอฮะปอที่หนึ่งเรื่องของการปลูก
ปลูก
เราทำเกษตรเราบอกว่าเราต้องปลูก
ครับ
ปลูกเอง
เออ ปลูกเอง
ไม่พอเดี๋ยวค่อยว่ากันปลูกเองก่อนสมุนไพรเองข้าวเองนี่เราปลูกเองเลยนะสองก็คือต้องแปรรูปเองจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารนี่คือแปรรูป
เออ อ๋อ
สามก็คือปรุงรสเราทำ snack เราทำคุกกี้เราทำไอศครีมเราทำชาชงทำอะไรเยอะแยะมากมายปอที่สี่ก็คือเรื่องของการเปิดทำอย่างไรก็ได้สินค้าเราไปถึงปากผู้บริโภคให้ได้ถึงมือผู้บริโภคให้ได้ก็คือเรื่องของการทำการตลาด
ครับ การตลาด
ตลาดนี้ต้องทำทั้งตลาดภายในและตลาดภายนอกไม่ใช่ผลิตสินค้าแล้วไปวิ่งหาตลาดประเด็นคือของเราเราบอกว่าถ้างั้นเราต้องสร้างตลาดของตัวเองทำอย่างไรอะ
นั่นแหละ เออ
วันนี้เรามีตลาดที่มีคนมาเยี่ยมชมถ้าไม่นับช่วงโควิดนะ
ครับ
ที่นี่จะมีวันหนึ่งอย่างน้อยสี่คณะสามคณะสองคณะมีทุกวัน
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำนั่นคือเราสามารถทำเชื่อมโยงเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วย
โอ้โฮ
คนมาถึงบ้าน
เออ
ก็ต้องมีค่าเยี่ยมชมและมีค่าวิทยากรและมีซื้อของมีอาหารกลางวันมีอาหารเบรกเฉลี่ยแล้วหัวหนึ่งสองสามร้อยบาทอย่างปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยประมาณหมื่นกว่าคนหมื่นกว่าคนมาที่นี่เรามีรายได้ประมาณไม่ต่ำกว่าสองล้านทำอย่างไรก็ได้ให้คนมาถึงบ้านเราให้ได้แล้วเขานะครับสินค้าเราต้องต้องเจ๋งด้วยไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวในเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดระยองเนี่ย
อืม อ๋อ
เราเปิดกว้างให้ทุกคนมาขายของที่นี่ฟรีฮะคือนอกเหนือจากสินค้าแล้ววันนี้เราขายองค์ความรู้ด้วยคนที่มาที่นี่เขาไม่ได้รู้จักสินค้าเราสักตัวเลยไม่มีเลยนะหลายท่านอาจจะไปชิมอยู่ที่อเมซอนบอกขนมนี่น่าอร่อยดีแต่
ครับ นั่นสิครับ <chuckles> อร่อยเออ
ไม่รู้ใครผลิตนะฮะ
เออ
วันหนึ่งท่านมาดูงานที่นี่อ้าวผลิตที่นี่เองเหรอ
ถ้ากลับไปวันแรกเลยที่เราไม่คิดอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะมาถึงจุดนี้ได้ไหม? อืม
เราจะใช้ลักษณะของใครไม่ทำเดี๋ยวเราทำก่อนทำให้เขาดูสองสอนให้เขาทำ
สอนให้เขาทำ
คนที่เขาสนใจเราจะสอนให้เขาทำ
อ๋อ
เสร็จแล้วให้เขาทำให้ดูครับ
แล้วให้เขาทำเอง
วันนี้คนที่เราสอนเนี่ยเขากลายเป็นปราชญ์นะ
เป็นปราชญ์ไปเลยอ๋อ
เป็นปราชญ์ไปเลยฮะก็คือสามารถเป็นวิทยากรได้
อือฮึ
กิจกรรมในชุมชนหลายที่ตัดสลับเร็ว ซ้อนตัวอักษรภาษาไทย ลายแทงชุมชน และซ้อนอักษรภาษาอังกฤษ by B Times ซุ้มทางเข้าวิสาหกิจชุมชนเกาะกก ไก่ในเล้า หมูในคอก คุณสำราญให้อาหารไก่ คุณสำราญสีข้าว
ยังพอเวลาเข้ามาหมดเนี่ยเขาก็จะมาแต่ละฐานอย่างที่พี่สำราญจะพาไปดูใช่ไหมครับ
ครับจะพาลงดูแต่ละฐานว่า
อ่า
ขาเศรษฐกิจเราทำอะไร
อ่า
ขาสุขภาพเราทำอะไร
ครับ
แล้วขาสิ่งแวดล้อมเราทำอะไร
อ๋อฮะ
มันต้องเชื่อมโยงกัน
ครับ
นะครับขาเศรษฐกิจเราก็จะเน้นเรื่องของการปลูกข้าวนี่ก่อนก็ตัวข้าวเองก็จะไปแปรรูป
ครับอืม
อ่าเป็นข้าวสาร
ครับ
อ่าเป็นข้าวสารแทนที่จะขายเป็นกิโลเราก็ไปทำขนมไปทำ snack ไปทำพวก
อ๋อสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ที่เห็นอยู่นี่คืออะไรครับเนี่ยเลี้ยง
ตรงนี้เป็นเป็นไก่ไก่ไก่สายพันธุ์สวยงามหรือไก่พื้นเมืองเนี่ยฮะ
อ่า ครับ
คือไก่บ้านเลยแหละ
อ๋อ
นะครับก็สามารถขยายแล้วก็ให้สมาชิกในชุมชนเนี่ยเข้าไปเลี้ยงฟรีๆนะฮะ
อ่าฮะ ครับอ๋อ
แล้วก็เน้นเรื่องของไม่ใช้เคมีครับ
ไม่ใช้เคมีเลยอ๋อเพราะฉะนั้นที่เห็น
ไม่ใช้เคมี เราผลิตปุ๋ยเองฮะ
ผลิตปุ๋ยเองต่างหาก
ปุ๋ยอินทรีย์
แล้วที่เห็นตัวใหญ่ๆสวยๆขนงามๆเนี่ย
ครับ
ไม่ใช้สารเคมีอะไรเลยจากซุ้มไก่นี่เรามีซุ้มอะไรต่อครับ
ใช่ ด้านหลังก็จะเลี้ยงหมูหมูนี่เอาไว้จัดการเศษอาหารฮะ
หมูจัดการเศษอาหาร
อ่าเศษอาหารเราเรามีเศษอาหารในชุมชนเยอะพอสมควรวันนี้เราก็เลยเอาไปผลิตเป็นปุ๋ยถ้าเรามีเศษอาหารมีเศษหญ้าอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
อ๋อ แวดล้อม ครับ
เยอะแล้วจะเอาไปไหนไปเผาในเมืองไม่ได้แน่นอนไปทิ้งในเมืองไม่ได้แน่นอน
ถูก ก็ไม่ได้อีก
อ่าเราก็เลยว่าเอามาสร้างไหนๆเราทำเกษตรแล้วเนี่ย
อ๋อ
นะครับก็ผลิตปุ๋ยเองดีกว่าไหมลดต้นทุนด้วยแล้วก็เรื่องของอาหารปลอดภัยด้วยเครื่องตัวนี้สามารถผลิต น้ำหมักปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยได้วันหนึ่งประมาณสามสิบกิโลแล้วก็ชาวบ้านที่เขาทำเกษตรใครอยากได้เราให้แบ่งปันไปเลยฮะ
มองมานี่ก็เป็นโรงสีข้าว
ในระดับชุมชนก็
อ่า
ชั่วโมงหนึ่งจะสีได้ประมาณสักสองร้อยกิโลเราก็อาจจะได้ปลายข้าวได้ลำได้แกบอยู่ให้หมูให้เป็ดให้ไก่หรือ
อืม อ่า
ขายให้กับคนทั่วไปที่ที่เขาจะไปปลูกผักไปทำปุ๋ยอะไรพวกนี้
ครับ อ่า โอ้นี่ก็เป็นโรงสีแบบเล็กๆกระทัดรัดนะแต่ผมเห็นนี่ครับพี่สำราญฮะนู่นอะไรครับ
ครับครับ อันนี้เราเป็นลายผลิตเป็นห้องผลิต snack
ลายผลิต snack
ครับ
โอ้โหห้องโรงงานนี้ผลิต snack จากเกาะกก
ครับ ครับ
โอ้อยากทานแต่ก็อยากเห็น
อ๋อเดี๋ยวเรางั้น
<laughs> ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมครับนี่แค่ตอนแรกก็สนุกแล้วนะครับว่าทำไมความเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เกาะกกเนี่ยถึงได้รับรางวัลผู้สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับใครจะไปรู้ว่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ครับ
snack ที่ทานกันเนี่ยมาจากที่นี่ด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่สำราญอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับและนี่แหละครับทำไมรายการของเราจึงมาถึงตรงนี้ลายแทงชุมชนวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพชุมชนเกาะกกตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ภาพคุณสำราญขนาดครึ่งตัวฝั่งขวา ฝั่งซ้าย ซ้อนตัวอักษรภาษาไทย ถ้ามีคนมาคิดและทำแทนเรา มันจะไม่ยั่งยืน เราต้องลงมือทำเอง สำราญ ทิพย์บรรพต กิจกรรมในชุมชนหลายที่ตัดสลับเร็ว ซ้อนตัวอักษรภาษาไทย ลายแทงชุมชน และซ้อนอักษรภาษาอังกฤษ by B Times ด้านล่างตราสัญลักษณ์ผู้สนับสนุนรายการ กสทช และ กทปส.